สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้วังคำเที่ยวไทยพามาชมดอกไม้ที่ผมชอบมากเลยนะครับ ทั้งชีวิตผมนี่ชอบมากก็คือดอกนี้ครับ ดอกมะลินะครับ ดอกมะลิซ้อนนะครับ หอมนะครับ ยาสระผมผมยังชอบเลยครับ เทียร่าหอมดอกมะลิ นะครับ ชอบมากเลยนะครับ สวยนะครับ มีดอกตูมดอกบานด้วยนะครับ นี่ครับกำลังออกดอกกันเลยนะครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลยเพื่อนๆนะครับ นี่ครับสวยไหมครับ เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นะครับ ดอกไม้สัญลักษณ์วันแม่ดอกมะลิ ของเรามีอยู่หนึ่งต้นนะครับ เราปลูกไว้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ กลิ่นหอมนะครับ เอาไปทำน้ำอบน้ำหอมก็ได้นะครับ บางทีผมก็ไปใส่แจกันนะครับ ดอกไปปักแจกัน หอมนะครับ นี่ดอกตูมเขานะครับ สีขาวสวยเชียวเลยนะครับ นี่ครับ ดอกมะลิครับ สวยๆนะครับ สวยๆ นี่ครับ เอาไปแช่น้ำดื่มก็ได้นะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นอันตรายครับ เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นพืช กลิ่นหอมของเขานะครับ อันนี้ดอก เยี่ยมจะบานนะครับ นี่เยี่ยมจะบาน ยังสวย อันนี้ดอกตูม นะครับ ส่วนบานแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะ สวยนะครับ สวยไหมครับ เพื่อนๆ สวยไหมดอกมะลินะครับ ถ้า จะร่วงโรยแล้วก็ประมาณนี้ครับ ก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตทั่วไปนะครับ มีเกิดแก่เจ็บตาย นะครับ ออกดอกเล็กๆ สักพักก็โตขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ นะครับ ตูมประมาณนี้ก่อนนะครับ ตูมประมาณนี้ก่อน เสร็จแล้วก็บานนะครับ เดี๋ยวจะบานแล้วก็บานบานแล้วก็ร่วงโรยนะครับร่วงโรยตามธรรมชาติเนาะ ธรรมชาตินะครับ วันนานๆไปก็จะแห้งแบบนี้นะครับ ก็เหมือนสัจธรรมนะครับ ชีวิตสิ่งมีชีวิตบนโลกก็จะประมาณนี้นะครับ ช่อนี้สวยมากเลยนะครับ ช่อนี้ น่าเด็ดไปฝากเพื่อนๆนะครับ สวยไหมครับ ดอกมะลินะครับ ดอกมะลิซ้อนนะครับ ไปดูคู่นี้ก่อนดีกว่า คู่นี้ก็สวยนะครับ มุมนี้สวยมากนะครับ สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆนะครับ ส่วน น่าจะปลูกไว้นะครับ ที่บ้านสักต้นนะครับ เนี่ยดอกบานก็มีนะครับ สวยงามจริงๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวังคำเที่ยวไทยด้วยนะครับ จะหาดอกไม้สวยๆพันไม้แปลกๆนะครับ หรือเรื่องราวดีๆมาฝากนะครับ มาต้อนเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและชมนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ